สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่าน ครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านสอเจริญแทรกเตอร์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ฝนตก ไปปล่อยครับ ที่ร้าน ก็จะมาอัปเดตสินค้าให้ แฟนๆ เอฟ ซี ได้ชมสินค้ากันนะครับ ตอนนี้ก็มีรถแทรกเตอร์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สองคัน นะครับแล้วก็ ดี ที อยู่สามคันแล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่สี่คัน อันนี้ก็เอามาจอดไว้หน้าร้าน ให้ ลูกค้าทุกๆท่านได้ชมนะครับ ก็จะมีรถเกี่ยว สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถเกี่ยวข้าว ปี หกสองครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus สภาพสวยๆครับ โรตารี่นาซาครับผานขุดมันผานยกล่องเครื่องตัดหญ้าเรามีครบครับ มีสินค้าให้ท่านมาเลือกมากมายเลยนะฮะ กระบะต่อท้ายรถก็มีฮะ ใส่ปุ๋ยใส่หญ้า เป็นรถคัดเกรดทุกคันนะฮะรถที่ร้านของเรา คัดเกรดคัดสภาพเน้นเครื่องเกียร์เดิม ปีสูงชั่วโมงน้อย โรตารี่มีทั้งมือสองและของใหม่ฮะ ของใหม่ก็จะเป็นนาซา เมตรหกสิบห้าเมตรแปดสิบ ครับเครื่องตัดหญ้าผานพรวนผานบุกเบิกต่างๆ ครับเรามีครบ ก็ ลูกค้าท่านใดที่หาใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด อันนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เก็บสภาพให้เรียบร้อยสีเดิมทั้งคัน เป็นรถปีหกสอง ยางหน้ายางหลังเดิมมากับตัวรถรถไม่ได้ทำสีนะครับสีเดิม ทำเฉพาะสีปากใบมีด เพื่อความสวยงาม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ด้านหน้าแล้วก็ผานพรวน ของ พี ที ครับห้าคูณยี่สิบสี่ สภาพใหม่นะฮะอันตัวเนี้ย ครับใช้งานน้อย ยางหลังเดิมนะฮะ สวยๆเลย ดอกยางเหลือเยอะเป็นรถไล่แท้ๆไม่เป็นสนิม สียังเดิมๆทุกตัวแป๊บดี เครื่องเกียร์ดีมาร์กยังอยู่ครบทุกจุด ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านสอเจริญแทรกเตอร์ บ้านจันใหญ่ตำบลจันใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ด้านหลังก็กำลังเก็บสภาพรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี ปีห้าสิบแปด เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เราถอดล้างหมดเลยนะฮะถอดล้างทุกส่วนเลย ตรงไหนที่ไม่สะอาด ตรงไหนที่ไม่ดีทำใหม่หมด รถเดิม ครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์นะฮะ ท่านใดหาใช้งานอยู่ก็เข้ามาเลือก เข้ามาดูได้นะครับมาทดลองขับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ด แปด ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับ